กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สายทานซาวด์
ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆท่านผู้ที่ชอบในงาน DIY ประกอบ Power Amp ทุกๆท่านครับวันนี้ผม สายทานซาวด์ channel นะครับในช่องสายทานซาวด์ channel ก็นำบอร์ดไดร์2ชั้นมาทดสอบ นะครับให้เพื่อนๆพี่ๆ หรือบุคคลที่ประกอบ Power Amp ใหม่ๆ หรือมือใหม่นะครับผม ได้รับทราบกันก่อนที่เราจะ ทำการ ลง นะบอร์ดไดร์ในโมดูลนะครับเราก็ต้องทดสอบหรือเราสั่งมาหรือเราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สั่งประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการทดสอบ นะครับบอร์ดไดร์ก่อนนะครับผม ขั้นตอนแรกแล้วก็ นะฮะ นำขั้วบวกนะฮะของสัญญาณไฟนะฮะ บวกนะฮะ ฝั่งนี้ลบนะครับในการ ผ่านในการ Rectify ผ่าน ไดโอด อยู่ลงบน แผ่นนะครับสะพายเรียบร้อยแล้วนะฮะก็มีกาวนะฮะ แล้วก็มี อย่าลืมนะมิเตอร์นะฮะ บิดไปย่าน DC นะครับกระแสตรงนะฮะ เราก็ต้องทำการทดสอบ นะฮะ ไดของเราก่อนนะฮะ <coughs> พอเราเสียบเสร็จแล้วเราก็ทำการเสียบปลั๊กครับผม นะฮะต้องมี0 โวลต์เท่านั้นนะฮะ เสร็จแล้วฮะ นะดีครับจะดีกันนิดนึงฮะ แล้วเราก็ย่าน นะบิดเข้ามาย่าน AC นะฮะ นะ แต่ตรง Input ครับ Input ของ ตรงสัญญาณแจ้งฮะ นะฮะ อันนี้ พร้อมที่จะ ดังแล้วนะฮะนี่ฮะ ตรงนี้นะ นะฮะ Input นะ กดตรงนี้นะ ถ้าทำการขึ้นกระดิกก็สามารถที่จะทำการทดสอบได้นะฮะ นะ ติดเรียบร้อยแล้วนะ สรุปว่าไอ้บอร์ดได ของเรา พร้อมที่จะ ทำการ ดังนะ แล้วก็ ทำการถอดปลั๊กก่อนนะฮะ การถอดปลั๊กเสร็จแล้วก็ <coughs> ลองเอาสายลำโพงนะ มาแทนที่ตรง นะ PK นะฮะ น่ามันก็ ต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <coughs> สัญญาณเสียงนะ <coughs> เราก็ต้องมี สายสัญญาณเสียงแล้วก็เข้าตรง S in เนี่ย ลบก็เข้าตรงลบนะ กาวฮะ นี่ตรงนี้นะ แดงนี้ตรงนี้อินนะ ดำหนีบกาวฮะ นะครับอุปกรณ์ครบเรียบร้อยแล้วนะฮะ ต่อสัญญาณนะครับผม ต่อขั้วลำโพงนะครับให้บวก ให้ลบนะครับครบแล้ว นะครับเช็คฮะ น่าจะดูว่าร้อนไหม ต้องเสียงไม่แตกนะ เสียงไม่แตกเสียงไม่พลาดนะ เสียงดีครับผมสำหรับ บอร์ดไดร์2ชั้นนะครับ โมเดิร์นนะราคาประหยัดนะ สำหรับผมเองถ้าทำประกอบ นะฮะ ลงอุปกรณ์ให้เพื่อนๆก็ ในราคา250 บาทนะผม250 บาท แผ่นละ250 บาทครับทำได้ แล้วก็ค่าส่ง45 บาทนะผมก็สามารถที่จะ นะทำการประกอบให้เพื่อนๆนะ สมาชิกทุกๆท่าน ได้ไป ใช้กัน เหมือนกันครับผม ในราคาย่อมเยาเพื่อแบ่งปันนะตามหลักที่เขาขายก็ประมาณ300นะ วันนี้ก็ขอจบในการ ทดสอบบอร์ดไดร์ก่อน ลงโมดูลไว้เพียงเท่านี้ก็ขอความสุขจงมีแก่ท่านผู้รับชมเช่นเคยครับผม อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์หรือกดติดตามในช่อง สายทานซาวด์ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับ